สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักรบนิรนาม ในเกม goldenspatula นะครับ จะมาเช็คดวงกันว่าวันนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่
Go
ห้องนี้มี Challenger ด้วยนะครับสองคน
Rise again. I dare you.
อยู่ในห้องเมื่อกี้ จะได้รับเงินรางวัลในช่วงเริ่มต้นของแต่ละเฟส
We never miss.
Another fight, another fee.
อย่าลืมนะครับทุกคนก่อนรับชมทายผลว่าจะได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็กดไปดูได้เลย <laughs> ว่าท่านี้แตกแปดหรือเปล่า เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ รอบนี้ มีแต่ตัวสองบาททั้งนั้นเลย อืม Neeko ไม่ไม่น่า ห้องนี้ผมว่าไม่น่าไหว Neeko Neeko สตาร์วอลไปเลย <laughs> Neeko เฉยเลยทุกคน คอนเทนต์อีกแล้ว แปดแน่เลย
Face light, dweeb.
นี่เราคิดอะไรของเรา นี่เรากล้าทิ้งโซไฟเตอร์เหรอเนี่ย โอ้ยไม่ได้ ทำไมเราถึงกล้าทิ้งโซไฟเตอร์กันนะ ทำไมตัวนี้มันไม่ขายอ่ะ มันขายไปแล้วเหรอ เป็นอะไร
Rise again. I dare you.
วันนี้เราเป็น อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้เราจะเล่นเป็นโปร โปรเจคเตอร์เหรอ ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ไหม โปรเทคเตอร์เหรอ เนี่ย โปรเทคเตอร์ เราจะเล่นเป็นโปรเทคเตอร์หก ก็สตาร์การเดียน สตาร์การเดียน คนผมหาก่อน เป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สองสี่หกแปดเก้าตัว น่าจะประมาณนี้ ผมเลือกมาเพราะว่าผมเห็นมานานะ Neeko แต่ว่าถ้าเป็นห้องที่มันแรงสูงแล้วรับรองว่าโดนตัดตัวทุกคน แล้วแต่โชคชะตาแล้วกัน น่าจะตั้งได้แค่โปรเจคเตอร์หกแถวหน้า แล้วก็เอาตัวนี้ไซย่าไว้ตัวหนึ่งข้างหลัง
For tranquility.
น่าจะได้เท่านี้นะครับ ไอเทมเขาแนะนำมาอย่างนี้เหรอ แรงๆไปเลยใช่ไหม แต่ผมไม่ชอบแบบนี้ มีแดดทัด มีอะไรที่มันเพิ่มความถึกไหม หาตังก่อนแล้วกัน รอบนี้โคตรไม่มั่นใจเลยทุกคน แปดแน่เลยเอาคะแนนมาโยนทิ้งอย่างเงี้ย Neeko มากับมาคิทุกคน เอาดีนะ ได้อยู่ อ่าอันนี้ใหม่หาผลไม้ใหม่ก่อน แค่รับดูดเลือด ต้นเกมไม่ได้เลยห้องนี้มันตึงอ่ะมันมี Challenger ด้วย ต้นเกมไม่ไหวเลย ผมอยากได้ skill ติด cri อ่ะ น่าหยิบ mana มากกว่าเนาะ
As they weaken, so shall we grow stronger.
อันดับแปดอยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่เนี่ย <laughs> อันดับแปดอยู่ใกล้แค่เอื้อม ใจคอไม่ดีเลย มีใครเล่น Neeko เยอะไหมทุกคน สาธุอย่ามีเลย อย่ามีสตาร์การเดียนสาธุ
Look at us making new
โอ้นี่ไงบ้านหนึ่ง
I will not hold back.
นี่ไงบ้านสอง เป็นไซย่า มีอยู่บ้านกว่า
We can do this!
ๆผมขอให้เขาอย่าโลดักเรานะ ไอเทมเราไม่ได้เลยว่ะทุกคน ทำอย่างนี้ไปก่อน Neeko ที่ผมรู้จักมันต้องมีอาร์คแองทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ Neeko ที่ผมรู้จัก สาม Star Guardian เพิ่มเอฟเฟกต์หนึ่งร้อย วันขวาสุดจบเลย นี่ skill คีได้ ห้าเปอร์เซ็นต์และ skill สามารถติดคีได้ ห้าเปอร์เซ็นต์มันจะคีไหมวะ ทองก็สำคัญวะ เอาเงินแล้วกันทุกคน เอาง่ายๆนี่แหละ Neeko เราเก่งอยู่แล้ว ถ้ามันสามดาวมันเก่งอยู่แล้ว นี่ skill คีได้มาแล้ว ประมาณนี้ ตรงนี้ผม ขึ้นเลยดีกว่าวะ ตังเยอะ เรียกว่าจะโลสักหน่อย ไปเลย เน้นจำนวนประชากรเข้าสู้ แล้วโลเวลเจ็ด
The Star Guardian's plans never go wrong.
For tranquility.
ประชากรเข้าสู้แบบ ต้องรักษาเลือดนะทุกคน หกสิบเก้าก็น้อยแล้วนะ เราจะแพ้ stage สี่จนถึง stage ห้าอีก มันจะไม่พอ นี่ save เลือดไปก่อน stage สาม ต่อไปจะโลจนกว่า Neeko เราจะสามดาว บ้านนี้อย่า ขอร้องนะ อย่ามาโลแข่งกันเลยขึ้นแปดไปเลย สาธุ แล้วเขาตังเหมือนเราอีกต่างหาก โอ้ skill ไม่ทัน แพ้เลย skill ทันอาจจะ ได้นะ
Hard to be humble when you've got this much sparkle.
หกสิบสาม อุ้ยป๊อปปี้ว่ะ เอาป๊อปปี้ไป ป๊อปปี้มายืนอีกสักตัวหนึ่ง ไอเทมผมอยากได้อาร์คแองบูบัฟแล้วก็ อันเนี้ย เรียบทีบ ให้เนโกะ นอกนั้นไม่สนนะเนโกะตัวเดียวก็พอ เนโกะสองดาวแล้ว ตีนี้ไป แต่งช่วยกัน ผมอยากทุบหมัดอยู่นะ ทุบเลยแล้วกัน มานะ เสีย ไปด้วยกันเพื่อน มันไม่แรงถ้าไม่มีอาร์คเอง ถ้าได้อาร์คเองก็คือ skill เวลามันหิวเลือดทุกคน มันจะหิวเลือดเยอะด้วย ผมเคยเล่นอยู่รอบหนึ่ง รอบคลิปรอบนี้ต้อง drop ล็อตเท่านั้น ถ้าล็อตไม่ออกก็แตก ไม่ยากเลย เรื่องง่ายๆ เอาให้ใครดี ราคาแล้วกัน ไม่ต้องมัว fan service เลย ต้องการเลือด นี่ไม่ใช่คิวของนายเพื่อน นี่ไม่คิวของเนโกะ เขา
I can do this. For tranquility.
ห้าสิบเอ็ด ผมจะถึง turn ห้าไหมวะ รักษาเลือดมาไม่ดีเลย บอกตามตรง เลือดไม่ได้เลย
With ease. Battle time! Brightening danger!
นิ่งไว้ทุกคน นิ่งไว้ อย่าเพิ่งพูด เงียบเงียบไว้ จุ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 อีกสามตัว มา รอดมาแล้ว ได้เป็นรถกับ Adaptive แล้ว โอ้ ขาดมานาชิ้นเดียว แจ่มเลยนะเนี่ย ผมเอาเป็นอย่างนี้ก่อนนะ Adaptive แล้วก็ พักเองก่อน เหลือแค่บูบัฟ เราต้องวิ่งเอามา นารอบต่อไป ไอเทมพวกนี้ ก็ได้อยู่นะ ตัวหลังยิงสักหน่อย เสริม damage กันไป โล ขออนุญาตไม่ดูนะครับทุกคน อยู่ในช่วงจริงจัง ไม่รู้จะแพ้หรือชนะนะฮะ
For tranquility.
ดูนะ โอ้ ตรงนี้น่าจะแพ้ สตันไป อืม ลอยไป อืม ไม่ตายสักที ลอยไป อืม สนามระเบิดแล้วนะเพื่อน ทำไมไม่ ตาย ไม่ตายจริงๆวะ เหลือสี่สิบเอ็ด
Love and light!
เป็นโดลาไอเทม ฮีโร่ห้าบาท แชมเปี้ยนสร้างความเสียหาย เป็นโดลาไอเทม ก็สำคัญอยู่นะ จะได้รับโล่ โล่ก็สำคัญว่ะ โล่แล้วกัน โอ้คือเซนเต้มา ปีไปก่อน เดินหน้าเททุกคน เทหน้าตัก สองตัว โอ้ตีไม่เข้าเลย มันไล่ skill ช้าไป ถ้า skill เร็วกว่านี้จะโดนแทงหลังนะ
I read the room. You lose.
จะแตกแล้วเหลือยี่สิบเก้า
What do you fight for?
แพ้อีก เท ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าแพ้อีกเท ไม่ไหวแล้ว
Shut
Here's a tip
ก็ยังแพ้อีก ว่ะ
and a spear behind it.
ช้าเนาะ รู้สึกว่ามันช้า ทำมานาเพื่อน อย่ากระตุก อย่ากระตุก หน้าสิวหน้าขวาน ได้เวลา all in เลือดเหลือสิบเก้า โอ้ น้อยมากเลย อ้าว อะไรเนี่ย มือ
It ain't a party without a fight.
Face light, dweeb.
ก็ไม่เจอใครเหมือนเดิม <laughs> ต้องโลแล้วทุกคน ผมต้องหา Neeko แล้ว Neeko กับราคานป๊อปปี้ นี่ราคาสามแล้ว ไปสิ ค้างอีก อะไรเราสามดาวยังจะออกมาอีก
Too late to play nice.
ทุกคนเน็ตค้าง แย่ว่ะเหลือชีวิตเดียว
For tranquility.
สาม
Brightening danger!
ถ้าเทิร์นนี้ไม่ชนะก็ จบแพ้ จบบริบูรณ์ เจอใครเจอที่หนึ่ง ชัวร์ ฉากจบสุดอลังการ เห็นไหม เหมือนเกมบังคับเราแพ้หรือเปล่าวะ หาข้ออ้างแล้ว มันก็อยากให้ที่หนึ่งตบเรา โอ้โห แย่แพ้จริงๆกากจัดเลย
Would it help if I apologize?
Neeko โอ้ย อ่อนจัดเลย เอาให้ไม่ได้เลย น่าจะลบห้าสิบกว่านะเนี่ย บ๊ายบาย หมดแรงเลย